Can't you hear that? Boom, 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 he got that super bass. Boom, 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 yeah, that's that super bass.
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่พี่กาย Channel วันนี้เราจะลอง เอาประทัดรถถังกับนี่เลยของเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ ประทัดรถถังของพี่กายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราเอาเพราะว่าตรงนี้มันจะมีประทัดแก๊สอยู่แล้วนะ แต่ว่าของเล่นเรายังไม่มี เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาใส่ตัวนี้ เพื่อเอา VS รถถังนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลย แทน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  พาไปดูครับ โอ้ย ของเล่นของเรามีเครื่องบินทุกคน เฮ้ยโคตรเอาหมุนได้ด้วย เอ้ยแรงว่ะ มีรถเมล์ครับอันนี้คือ มันจะเป็นแก๊งเหมือนแบบ ไอ้นี่นะ มีมอไซค์ครับผม แล้วก็จะมีรถตำรวจครับ แล้วก็จะมีรถของเล่นอันนี้ เฮ้ย จะมา VS รถถังทั้งกล่องนะครับในไม่รู้ว่าในกล่องนี้มันมีกี่อันนะครับเดี๋ยวพี่กายพาไปเล่นข้างนอกนะฮะเล่นในห้องหรือมันจะไหม้ห้องนะครับผมโอเคใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไปเราไปเล่นกันข้างนอกกันไป let's go เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ก่อนไปเดี๋ยวพี่กายเอาประทัดเนี่ย ติดก่อน แกะออกมาเลยครับทุกคน ดู นี่ อันนี้เป็นแท่ง5นัดนะครับ เราก็จะมาทำอย่างนี้ก่อนเพื่อทำการติดกับรถนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ มันจะได้ดูแบบ เวลาไปทำคลิปจริงๆอ่ะมันจะได้แบบ น่าสูน่าเล่นนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม รถคันจิ๋วๆนะ ใส่ประทัดใหญ่กว่ารถอีก คือการจะพันเลยนะทุกคน ฮึบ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  ดูสิ ว่าพันแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ กองกำลังรถถังกับกองกำลังรถตำรวจนะครับใครจะชนะนะครับรถของเล่นนะ นี่ทุกคนมันจะออกเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับ นี่ล้อมันหมุนได้ด้วยนะดู อ้าวไม่วิ่งมันหนักเกินว่ะฮะทำท่าวิ่ง แต่ล้อมันหมุนนะดูเอ้ยโคตรแหลมนะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะ ตั้งไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับต่อไปเป็นคันสีดำบ้าง คันสีดำ คันสีดำติด3แท่งไปเลยดีไหม คันสีดำติด3แท่งไปเลยครับ จะสู้รถถังได้ไหมนะ พวก5นัดนี้นะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะติดอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม เฮ้ยโคตรแถมตั้งตรงนี้เลย ฮึบฮึบหุย ผู้ใหญ่กว่ารถอีกทุกคน ดูกันไปเรื่อยๆทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอ้ย หรืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กายด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆคลิปใหม่ๆก็จะลง แล้วแต่อารมณ์พี่กายอ่ะ ปุ๊บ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 โอ้ยจะดูนี่มันจะหัวทิ่มเกินไป นี่ อันนี้จะเป็นรถตำรวจครับพี่กายคิดว่ามันหนักหน้านะ หนักหน้านะครับเราจะขยับนิดหน่อย ให้หลังมันหนัก <laughs> ล้อยกเลยทุกคนดูล้อยกมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เอ้ยอย่างแหลมนะครับผม ต่อไป เอ๊ะพี่กายเคยเห็นรถถังเล็กๆอันนึงนะ นี่รถถังนะครับ มันจะเป็นล้อวิ่งอย่างนี้เลย มันจะวิ่งอย่างนี้ทุกคน พี่กายซื้อมาเยอะทุกคนไม่ต้องห่วง นี่ครับอันนี้ก็คือรถถังที่เรายังไม่จุดนะแต่เนี่ยจุดไปแล้วเราจะเอามาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เราจะเอามาอยู่ข้างฝั่งนี้นะครับเราก็จะติดให้รถถังเหมือนกันนะครับผม แต่รถถังอันนี้เราจะมาใส่ตรงนี้แล้วกัน นี่ เดี๋ยวพี่กายขออนุญาต DIY มันแป๊บหนึ่งนะ ดูทุกคน นี่ <laughs> โคตรใหญ่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยกระบอกมันใหญ่เกินอ่ะดูดิ โคตรใหญ่ โอ้ยมันจะล้มมะเนี่ย โอเค ก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้นะ รถถังนะครับเอ้ยรถถังสมคำล่ำลือ นี่ เดี๋ยวพันด้วยมาเทปใสดีกว่า เรียบร้อยครับทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ รถถังนะครับ เราจะให้เขามาอยู่ ดู โอ้โห โคตรแรม ศึกอเวนเจอร์ ไม่ใช่ศึกอเวนเจอร์เลย ศึกรถตำรวจ รถตำรวจยกล้อตลอดเลย ต่อไปครับ เป็นมอไซค์นะ มอไซค์เราจะใส่แค่อันเดียวพอ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะ นี่ ไป พัน แกะยากอีกแล้ว แกะยากแล้วทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มช้าแล้ว นี่ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นมอไซค์ครับ มอไซค์ของเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บึ๊บ พี่กายก็จะเอานี้ติดเข้าไป เว้ย นี่ แบบนี้ นี่ มอไซค์พุ เฮ้ย โคตรเท่ ดูดิ อ่ะ กดกล้องลงมานิดนึง โอ้ย มอไซค์ล้ม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นป่ะ เว้ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ สไตล์มอไซค์นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย ไม่เสร็จหรอกพี่ว่า นี่ มา เอาใหม่ ไม่เสร็จสักที เราก็จะทำการไปทดลองกันนะ ติดลงไปแบบนี้ครับ นี่ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ติดแน่นแล้วมันก็หลุดครับทุกคน โอเค เรียบร้อย กว่าจะติดได้นะ แต่ละคันโคตรเอาครับ โอ้โห นี่มันแบบ สุดยอดแก๊งรถอเวนเจอร์นะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นเครื่องบินบ้างนะครับ หรือฮอนั่นเอง นี่ เครื่องบินเอาเป็นกี่นัดดีไม่เอาเครื่องบินดีไหมเราเอามาเป็น รถเมล์รถบัสดีกว่ารถบัสอะรถบัสจะดีกว่าเครื่องบินรู้สึกว่ามันจะติดยากเดี๋ยวเอาเครื่องบินไป ใส่เจ้าไข่มังกรแล้วกันทุกคน นี่รถเมล์เราก็ จะทำเป็นพลุสองแท่งแล้วกันนะครับ นี่ เราก็จะติดแบบนี้เลย โอเคครับรถเมล์ก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไป VS รถถังกันทุกคนเครื่องบินเดี๋ยวพี่กาจะเอามาใส่ไข่มังกรดีกว่ามั้ง ไข่มังกรอยู่ไหนนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอามา VS ไข่มังกรกัน เครื่องบินพี่ไก่ไม่รู้จะติดยังไง มันติดยากนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ หันหน้าไปให้ทุกคนได้ดูนะครับบอกว่าโฉมหน้าโฉมตานะครับ ของเล่นจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือแก๊งพลุนะครับก็คือเป็นแก๊งพวกมอเตอร์ไซค์พลุนะครับผม พี่กายก็จะเอามา VS รถถังนะครับนี่ก็คือตัวนี้นี่รถถังเป็นกล่องเลยทุกคนนี่ ก็คือรถถังเป็นกล่องเลยนะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับผมมันนานมากแล้วไป วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้พี่กายก็ออกมาจากห้องแล้วนะวันนี้ สิ่งที่พี่กายได้ทำก็คือมีนี่เลยครับผมก็จะมีมอเตอร์ไซค์พลุนะครับแล้วก็จะมีนี่เลย รถเมล์พลุนะครับผม แล้วก็จะมีนี่เลยรถ เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็จะมีรถถังครับผม ดูอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับผมเป็นเครื่องบิน อ้าวไอ้นี่หลุดไปแล้วนี่ครับมันหมุนได้ด้วยนะทุกคน เฮ้ยโคตรเท่ ที่พี่กายบอกว่าจะมา VS รถถังนะครับคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับอันนี้จะปี3มานะครับผม เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ นี่นะครับพี่กายจะตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ นี่ ครับ เป็นอย่างนี้นะ โคตรแหลมทุกคน บรรยากาศดีมาก อันนี้จะเป็นรถถังจริงๆเลยนะ อันนี้จะเป็นเครื่องบินครับผมหมุนได้ด้วยตุกๆๆ โอเค หมุนให้ดูอีกรอบนึงนี่ โคตรแหลมนะครับ โอเคครับโคตรแหลมต่อไปพี่กายจะเอาไฟแช็กมาจุดนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราจะ เริ่มแกะเจ้า ประทัดรถถังนะครับออกมา ดูข้างในรถถังจะเป็นอย่างนี้สีเขียว มีทั้งหมด12คันครับทุกคน ก้มกล้องลงมานะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ พี่กายจะตั้งรถถังไว้บนนี้นะครับ นี่นะ จะตั้งอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ วางแบบนี้นะครับ นี่ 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 โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่กายพาไปดูใกล้ๆนะว่ามันเป็นยังไงเรากลับกล้องไปเรากลับกล้องนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับ VS ของเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าจุดหมดเนี่ย ถ้ามันติดหมดเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับดู อย่างเอา ดู กองทัพรถถัง VS กองทัพของเล่นนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวพี่กายจะจุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจุดอันแรกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะติดหมดไหมนะ เอาเขาดูรถถังอันแรกนะครับ มันจะเป็นยังไง ดู โอ้ยิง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 เฮ้ย โอ้โหหมดแล้วนะทุกคน หมดโคตรไวนะ จะทำยังไงดีถึงมันจะติดหมดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองจุดใส่เจ้ารถไฟดูนะ เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วดู ยิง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  เฮ้ย ยิงมาหาพี่เว้ย ดูมันยิงไอ้มันยิงไปนู่น เฮ้ย เอ้ยอันนี้หมดแล้ว <laughs> ดูมอเตอร์ไซค์ดิ ล้มหมดเลยนะไม่เป็นไร ต่อไปเรามาเล่นนี่ เจ้า เครื่องบินคันนี้กันบ้างนะครับ ติดหมดไหมนะ1 2 3เฮ้ย มันได้แค่นั้นทุกคน โอ้ ดู ใบพัดละลายเลยเหลือ2อัน เอาอีกทีเอาอีกทีซ้ำ ติดแล้วติดแล้ว เรียบร้อยครับผมดู เครื่องบินนะครับมันก็ยังหมุนได้ปกตินะดู ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะลองจุด พร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวมันมาใกล้ๆกันนะ คิดว่าจะทำยังไงถึงจะติดพร้อมกันหมด เอาไข่มังกรดีไหม โอเคเอาอย่างนี้ก็ได้1 2 3นะครับ ดู เริ่มจากรถของเล่นนะครับจะยิงรถถังก่อน ไปแล้วทุกคน อ๋อปอแปะ อ้าวหมดแล้วทุกคน ไปดูสภาพรถกัน อ๋อมันไม่ติดอันนึงครับไม่เป็นไรเอาใหม่ ดูรถถังนี่สภาพ เป็นอย่างนี้เลย โดนพลุของเล่นยิงนะครับ โอเค ไปดูรถถังกันบ้าง ดูรถถังยิง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโคตรเอา เอ้ยโคตรเอาทุกคน ยิงรัวมากนะครับ มันก็จะเหลืออยู่4อันนะครับเดี๋ยวพี่กายจะลอง เอามาจุดให้มันติดพร้อมกันให้หมดเลยนะ ดูว่าเราจะจุดติดพร้อมกันหมดไหม ที่เหลือๆอยู่ก็จะมีอยู่5อันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ1 2 3นะครับ ได้3อันครับทุกคนดู โอ้ยโคตรเอาทุกคน <laughs> เฮ้ยเหลืออีก3อันเหลืออีก3อัน เดี๋ยวเรามาเล่นของเล่นบ้างทุกคน ติดแล้วติดแล้วติดแล้วดู เฮ้ยยิงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงเฮ้ย เฮ้ย ดู ไปแล้วทุกคนดู ยิงเข้าป่า เฮ้ย หมดแล้วนะ ดูครับสภาพรถเป็นอย่างนี้เลย รถถังคันนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวพี่กายกลับกล้องให้ดูนี่ครับกลับกล้องเลยแล้วเราก็จะมาพร้อมกันนะครับ ทีเนี้ยมันอยู่บนกล่องหมดเลยนะทุกคน เก็บออกนะครับ ดู เอ้าติดหมดแล้วนะ ดูจังหวะนี้เอ้า วู้ วู้ยิง เออ เออยิงยิง เออ หมดแล้วนะทุกคน ดูสภาพ <laughs> เหลือเนี่ยเหลืออย่างเดียว อันเดียวที่ยังไม่ติดติดแล้วอันนี้ติดแล้ว ดูจับตาดู มันจะยิงลงพื้นนะ อุ้ย เอ้ย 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 โอ้โหย หมดแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยดูครับความอีเละตุ้มเป๊ะมันเละขนาดไหนดู เละหมดเลยนะทุกคน โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สนุกดีนะทุกคนมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับรถถังนะฮะ ก็เอามา VS กับตัวนี้ก็สนุกดี ดูฮะรถถังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมเล่นเสร็จแล้วเราก็จะเก็บขยะด้วยนะ เอ้ามันยังมีเหลืออีกอันหนึ่งทุกคน เอาเดี๋ยวพาเล่นอีก หันหน้าไปนู่นแล้วก็จะจุดนะครับไป ติดแล้วนะตั้งกล้องเลย โอ้ หมดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็ นะครับผมก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะก็ มีไฟเล็กน้อยนะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กายด้วยนะครับผมจากการคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ